เรื่องการเดินสายพบภาคธุรกิจทั้งขนาดกลางขนาดเล็กที่ผ่านมาผมก็ใช้เวลาวันหยุดราชการของผมไปตรวจเยี่ยม เจ้าหน้าที่ที่บริการตามท้องถนนตามด่านบ้างอะไรบ้างขอขอบคุณท่านรองรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีหลายท่านก็ลองไปทำเช่นผมอยู่แล้วอันนี้สิ่งที่ผมดำเนินการในครั้งนี้นอกจากการ ขอ ความร่วมมือบรรดาผู้ประกอบการขนาดใหญ่นะ20 รายแล้วก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับในระดับรองลงมาท่านมีมูลค่าทรัพย์สินจำนวนมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะขอมือจากท่าน ก็ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับเราอันนี้ก็ตอบมาครบหมดแล้วนะครับว่ามีแผนการดำเนินการในการดูแลลูกจ้างพนักงานของท่านอย่างไร และมีอะไรที่รัฐจะต้องดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงานบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมก็ดูแลให้ในส่วนนี้นะครับแต่ในส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเขาจะร่วมในการฟื้นฟูของเราด้วย คือเขาจะมาช่วยกันดูแลในเรื่องของ ประชาชนหรือเกษตรกรหรือกลุ่มอาชีพต่างๆในแต่ละจังหวัดไปด้วยและจะประกอบการในเรื่องของการ ในแผนการฟื้นฟูนะครับไปด้วยคืออาจจะมาช่วยในการพัฒนาจังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดของเรานะครับตามศักยภาพที่ท่านมีอยู่ก็แล้วกันนะครับในห่วงโซ่ต่างๆดังกล่าวนะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะ ในส่วนที่2ก็คือ หลังจากที่มีการมาตรการการเยียวยาไปแล้วนะครับหลายกระทรวงด้วยกันกระทรวงการคลังกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวง อะไรล่ะกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวง ท่องเที่ยวกระทรวง อะไรเยอะแยะนะที่ออกไปตามมาตรการในขณะนี้ในปัจจุบันใช้เงินในพรกฉุกเฉินในพรกกู้จำนวนหนึ่งนะครับ ในช่วงการใช้เงินเยียวยา ผมก็ต้องการไปดูที่ว่าที่รัฐบาลหรือที่ครม.มาไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเข้าถึงซอฟท์โลนไม่ว่าจะเรื่องของการดูแลเยียวยาให้มันสามารถที่จะสอดคล้องกับเวลาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันควรจะขยายอะไรกันอย่างไรเพราะนี่ต้องเตรียมแผนการไว้ล่วงหน้านะครับอันนี้ก็ได้รับข้อเสนอแนะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ชื่นชม หลายสมาคมก็บอกว่าพยายามจะดูแลแรงงานของท่านให้ดีที่สุดนะครับแต่ครั้นี้ก็สุดแล้วแต่ว่าสายป่านเขามีแค่ไหนอย่างไรมันไม่มีอะไรที่รัฐบาลจะสามารถดูแลให้ได้บ้างนะครับอันนี้ก็ได้หารือกันในครม.และให้คณะกรรมการในเรื่องการพิจารณาโครงการเงินกู้ได้เข้าไปดูแลตรงนี้ด้วยนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมได้หรือไม่ เราคาดการณ์ว่าสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของเรานั้นคงจะมีผลกระทบไปนานพอสมควรนะครับคงไม่ใช่แค่3เดือน อาจถึง6เดือนอาจถึง9เดือนนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมมาตรการ ไว้รองรับนะครับในโอกาสต่อไปด้วยนะครับแล้วขณะเดียวกันผมก็ได้เน้นย้ำไปว่าวันนี้อย่างที่เราค่อนข้างจะชินแล้วก็คำว่า new normal ก็คือ อะไรที่เขาเรียกว่า ปกติแบบใหม่อะใช่ไหม คำว่าปกติแบบใหม่ก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพวิถีชีวิตทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลังจากสถานการณ์โควิด ได้มีการ ลดระดับความรุนแรงลงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการวางแผนในอนาคตไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ของผมหรือว่าอยู่ราชการเนี่ยไปตรวจไปเยี่ยมไปพูดคุยกับเขาพบปะเขาแล้วก็ฟังปัญหาของเขาโดยตรงนะครับทั้งนี้เพื่อจะมาขับเคลื่อนในครม.ของเราในการที่จะไปดูแลเขาให้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอเวลาเพราะหลายอย่างมันต้องใช้งบประมาณและหลายอย่างมันติดข้อกฎหมายอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับก็ต้องให้เวลาผมในการแก้ปัญหาผมก็จะเดินหน้าไปพบปะเรื่อยๆนะครับ